สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แอดจะมาทำอ่า ลิ้นฟ้าหรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า คนไทยเรียกลิ้นฟ้า ต่างจังหวัดเขาเรียกอะไรฮะ หรือว่าผักอ่า ฝักขี้กานะ นะหรือยังไง ลิ้นฟ้ากับขี้กาเดียวกันไหม แอดจะมาทำวิธีแบบง่ายๆให้ดูนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบ ไม่ต้องเผาไม่ต้องย่างนะทุกคนนะ เอามากินกับลาบหรือว่ามากินกับ น้ำพริกอะไรก็ได้นะ กินได้หลายๆอย่างเนาะ สำหรับคนเป็นความหวานเอ้ยเบาหวานความดันอย่างนี้นะคะทุกคนความดันสูงนะ ความดันต่ำอยากกินนะคะทุกคน อันนี้นะคะ คนเป็นเบาหวานดีมากเลย เรามาดูกันนะคะ ล้างก่อนล้างก่อนนะคะนี่ ต้องล้างฝักก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ เพราะส่วนใหญ่เราจะต้องถ้าไม่กินดิบบางคนก็ไม่รู้จะทำยังไงขี้เกียจย่างขี้เกียจเผานะ กินดิบไปเลยอันนี้เราจะมาทำวิธีแบบ ไม่ต้องกินดิบนะและอร่อยด้วย จะมาหั่นผักก่อนนะคะ แล้วแต่จะหั่นเลยนะคะเอาหนาเอาบางแล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ มาตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ เราจะมาทอดกันนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะ นิดหน่อย ใส่ไปเลยร้อนแล้ว อืม เป็นความดันต่ำก็กินได้นะคะแต่อย่ากินเยอะนะคะ เพราะว่าอันนี้มันขม ทอดให้สุก ง่ายๆแค่นี้ลองทำกันดูนะคะ ถ้าอยาก ถ้าซื้อแบบไม่ให้ขมมาก ต้องเอาฝักเขียวแบบนี้นะคะ แบบเขียวๆแบบนี้ไม่ค่อยขมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเอาสีเข้ม สีน้ำตาลหรือสีออก สีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยจะขมมาก วิธีวิธีซื้อนะคะ วิธีเลือกซื้อนะ ถ้าไม่เอาขมมาก ถ้าเอาขมมากก็เหมือนสะเดาอ่ะ สะเดามันกับสะเดาขมอ่ะ สะเดาขมก็จะ สีน้ำตาลเนาะ พอสะเดามันก็จะเป็นสีเขียวๆอะค่ะ เหมือนกันเลย เนี่ยทอดให้เหลืองสุก แล้วแต่เราชอบเลยนะว่าจะเอาเหลืองสุกประมาณไหนนะ คลิปนี้ยาวๆไปเลยค่ะ อืม เราจะใช้แค่นี้พอนะคะ ไม่ไม่ไม่เอาเหลืองมาก ไม่เอาสุกมากนะคะ เอาขนาดกรุบๆนะคะทุกคน เอาขึ้นจากน้ำมันค่ะ ปิดไฟเรียบร้อยนะคะ ก็จะเหลืองก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ วันนี้แอนมีลาบค่ะ ลาบเนื้อนะ วันนี้กินเนื้อ ลาบเนื้อแล้วก็มีผักต่างๆ แล้วก็มีนี่ กินกับลาบค่ะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆเองค่ะ ง่ายนิดเดียวนะ บางคนอาจจะกินดิบก็ได้นะ แต่กินดิบมันขมมากนะ แล้วมันแข็ง อันนี้เราทอดแล้วมันก็จะนิ่มแล้ว เหมือนเราเผาเลยอะ แต่ว่ามันง่ายกว่านะ ไม่ต้องไปหาเตาเผาอะไรอย่างนี้นะ ลองทำดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ